ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักแรกของเดือนกันยายน ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก การงานของคุณในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาวุ่นวาย หลายอย่างเกี่ยวในเรื่องของการงาน อาจจะมีปัญหาทำให้คุณนั้นทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง ช่วงนี้อารมณ์คุณค่อนข้างร้อนและใจเร็ว การทำงานของคุณนั้นอาจจะมีความผิดพลาดและเสียหายได้ง่าย ดังนั้นในช่วงนี้หากคุณรู้แบบนี้ คุณควรจะตั้งสติและใจเย็น ค่อยๆแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ปรึกษาหารือกับคนใกล้ตัวก็อาจจะช่วยได้ หรือในกรณีที่คุณหาทางออกไม่เจอ การปรึกษาหารือคนรอบข้างเป็นสิ่งที่คุณควรจะกระทำอย่างยิ่ง อย่าใช้ใจร้อน อย่าใช้อารมณ์ในการทำงาน ความผิดพลาดครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นทำให้คุณนั้นเดือดเนื้อร้อนใจได้เลยทีเดียว ดังนั้นก็ขอให้คุณนั้นพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ตนเองให้อยู่ ดำเนินการงานให้อยู่ในกรอบ และอยู่ในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายหรือความคิดเอาไว้ อย่าใช้อารมณ์หรือมีอารมณ์ตามการยั่วยุจากสิ่งรอบข้าง ซึ่งอาจจะเป็นผลเสียกันในเรื่องของการงานของคุณก็อาจเป็นไปได้ ก็ขอให้คุณนั้นทำงานอย่างระมัดระวังและรอบคอบ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาหรือความเสียหายของการงานในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ในปักแรกในเดือนกันยายน ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก ในปักแรกในเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของโชคลาภและเงินทองนั้น ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกใจชื้นได้ว่า คุณนั้นจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินได้ทอง จากการเหน็ดเหนื่อยหรือความเหน็ดเหนื่อยในสิ่งที่ผ่านมา แม้กระทั่งชาวลัคนาราศีพิจิกบางคน มีเป้าหมาย หรือมีโครงการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณมีความตั้งใจและเดินหน้าลงมือทำ คุณจะประสบความสำเร็จและได้โชคลาภและเงินทอง อย่างที่คุณตั้งใจ รวมถึงในช่วงปักแรกนี้ ในเรื่องโชคลาภและการเงิน หากคุณขอความช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ ก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ หรือจะมีคนคอยให้การสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังก็อาจเป็นไปได้ จะมีคนคอย support คุณเกี่ยวเรื่องการเงินการทอง ให้หยิบให้ยืม หรือช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณนั้นสามารถที่จะหมุนเงิน ในช่วงเดือนกันยายนนี้ในปักแรกได้อย่างราบรื่น และทำให้คุณนั้นผ่อนคลายกับความกังวลใจเกี่ยวเรื่องของการเงินไปได้มากเลยทีเดียว ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ในปักแรกในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ของชาวลัคนาราศีพิจิก ในปักแรกนี้คนที่ยังโสดอยู่นั้น คุณค่อนข้างที่จะปิดตัวเอง คนที่เข้ามาอาจจะยังต้องผ่านด่านคุณหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกัน แต่ถามว่าคุณมีความสุขไหมที่มีคนเข้ามา คุณมีความสุขแน่นอน แต่คุณนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีกำแพงหรือมีกรอบหรือมีเงื่อนไขมากพอสมควร ดังนั้นช่วงนี้คุณอาจจะต้องพิถีพิถันคนที่เข้ามา เพราะว่าถ้าหากว่าเขาไม่ยอมคุณ หรือเขาไม่เชื่อฟังคุณ คุณก็อาจจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจกับคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นในช่วงนี้หากคุณจะใช้เวลาในการพิจารณาใครก็แล้วแต่ ก็พิจารณาให้รอบคอบ ก็ถือซะว่า เอาเวลาไปทำอย่างอื่น และ คนที่เข้ามาก็พิจารณาหรือใช้เวลาในการศึกษาดูใจ คุณก็จะได้คู่ครองที่ดีในอนาคตอย่างแน่นอน สำหรับคนที่มีคู่แล้วของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะต้องเป็นผู้นำครอบครัวพอสมควร แต่คุณนั้นก็จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คุณจะคุมคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี มีเหตุมีผลมีความฉลาดในการดำรงชีวิตไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่มีคู่บางคนของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น บางคู่อาจจะมีการวางแผนแต่เตรียมงานมงคล ระหว่างคุณกับคู่ของคุณก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะคิดในการวางแผนครอบครัว หรือวางรากฐานให้เกิดความมั่นคงในชีวิตของครอบครัวของคุณ ให้มั่นคงเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งด้วยความรู้ความสามารถของคุณนั้น คุณก็จะทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นเลย